สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling แล้วก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับพระพรด้วยกันนะคะวันนี้พระคำให้ชีวิตเป็นของวันเสาร์ ที่ 8 พฤษภาคม 2021 เป็นแบบหัวข้อของวันนี้คือสัญญาณ 9 อย่างที่บอกว่าพระเจ้ากำลังเปิดประตู เป็นบทความที่เขียนโดยคุณวิกตอเรีย ไรโอ ราโนนะคะ มี 9 ประการด้วยกันนะคะที่บอกว่า พระเจ้ากำลังเปิดประตูนะคะประการแรกนะคะ สิ่งสำคัญสิ่งนั้นเนี่ย ได้รับการสนับสนุนจากพระคัมภีร์ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของการมองประตูที่เปิดอยู่ก็คือการตระหนักว่าประตูนั้นสอดคล้องกับพระคัมภีร์หรือไม่ พูดง่ายๆก็คือพระเจ้าจะไม่อวยพรคุณ ด้วยการเปิดโอกาสให้คุณทำบาปหรือว่าขัดแย้งกับพระวจนะของพระองค์ มีโอกาสถ้าประตูที่เปิดอยู่ของคุณทำให้คุณทำตาม ผลของเนื้อหนังนะคะตามที่อธิบายไว้ในกาลาเตียนะคะบทที่ 5 ข้อ 19 ถึง 21 นะคะที่พูดถึงการงานของเนื้อหนัง สิ่งนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้าดังนั้นหากคุณมีโอกาสที่จะปล้นธนาคารหรือเผชิญหน้ากับคนที่ทำร้ายคุณอย่างจริงจังนะเป็นไปได้ว่า พระวิญญาณบริสุทธิ์ไปได้นำคุณให้ทำเช่นนั้นนะคะ ประการที่2นะคะเป็นคำตอบที่ได้รับจากการอธิษฐาน หากคุณได้อธิษฐานเป็นพิเศษโอกาสที่กำลังจะมาถึงนี้อาจจะเป็นคำตอบสำหรับคำอธิษฐานของคุณ หลายครั้งที่เราอธิษฐานขอบางสิ่งบางอย่าง แต่ว่าเมื่อพระเจ้าทรงสำแดงเราก็จะเริ่มสงสัย ความจริงก็คือพระเจ้าตอบสนองต่อคำอธิษฐานของลูกๆของพระองค์ เราต้องรู้ว่าหากเรากำลังแสวงหาพระเจ้าเพื่อขอ คำสัญญาอย่างหนึ่งอย่างใดของพระองค์ที่มีต่อเรา พระองค์สามารถตอบได้อย่างแน่นอน จำไว้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้า ในพระธรรม1ยอห์นบทที่5ข้อ 14-15 นะคะบอกว่าและนี่เป็นว่าความมั่นใจที่เรามีต่อพระองค์คือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่เป็นพระประสงค์ของพระองค์พระองค์ก็ทรงฟัง และถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงฟังเมื่อเราทูลขอสิ่งใดเราก็รู้ว่าเราจะได้รับสิ่งที่ทูลขอนั้นจากพระองค์ ประการที่3นะคะคำยืนยันจากที่ปรึกษาผู้ชาญฉลาด ในพระธรรมสดุดีบทที่ 11 ข้อ 14 บอกเรานะคะว่าเมื่อไม่มีการชี้แนะประชาชนก็ล้มลงแต่โดยมีที่ปรึกษามากก็มีความปลอดภัย พระธรรมสุภาษิตข้อนี้เตือนเรานะคะว่าชัยชนะ ได้มาจากคำแนะนำของที่ปรึกษาหลายคน หากคุณไม่แน่ใจว่าโอกาสต่อไปนี้มาจากพระเจ้าหรือไม่ ก็ให้แสวงหาบุคคลที่ดำเนินการด้วยสติปัญญา เมื่อคุณทำเช่นนั้น พวกเขาก็จะสามารถรับรู้ถึงความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องยึดติดกับอารมณ์ แม้ว่าคุณ ไม่ควรทำตัวอ่อนไหวกับทุกคน แต่จงอธิษฐานขอพระเจ้าทรงให้คุณเห็นบุคคลที่คุณสามารถที่จะไว้วางใจได้อย่างเด่นชัด ประการที่ 4 รู้สึกไม่สบายในสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ หากคุณกำลังรู้สึกไม่สบายตัวในสถานการณ์ปัจจุบัน ประตูที่เปิดอยู่นี้อาจจะเป็นโอกาสของพระเจ้าที่จะปลดปล่อยคุณจากอันตราย นี่ไม่ได้หมายความว่าความรู้สึกไม่สบายเป็นสัญญาณว่าคุณอยู่ผิดที่ พระเจ้าทรงใช้การต่อสู้แล้วก็ความทุกข์ทรมานเพื่อที่จะเสริมสร้าง แล้วก็ปรับแต่งเรา แล้วก็ทำให้เราบังเกิดสิ่งใหม่ขึ้น แต่บางครั้งเรายึดติดกับสถานการณ์ที่มีการทำลายล้าง ในการแสวงหาของเราเราก็มักจะไม่ยอมแพ้ เมื่อเรายืนหยัดในทางของพระเจ้า พระองค์ทรงจัดเตรียมทางที่จะหลีกหนี เช่นเดียวกับเรื่องราวของโยเซฟ เราต้องเต็มใจย้ายจากที่คุมขังไปยังพระราชวัง เราต้องเต็มใจยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนเราไปสู่สิ่งใหม่ จำไว้ว่าเมื่อพระเจ้าทรงเรียกคุณให้ปลดปล่อยบางสิ่งบางอย่าง นั่นไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็น ชัยชนะ ประการที่ 5 นะคะ โอกาสที่คุณไม่ได้ถามหา หลายครั้งที่พระเจ้าอวยพร คุณ และคุณก็ไม่เห็นว่าพระพรกำลังมา การเชื่อฟัง พรสวรรค์ แล้วก็จิตวิญญาณที่อ่อนน้อมถ่อมตนของคุณเป็นประตูที่เปิดอยู่ที่คุณไม่ได้อธิษฐานขอ ให้พิจารณาเรื่องราวของซาอูลนะคะใน1ซามูเอลบทที่ 9 แม้ว่าเขาไม่เคยขอที่จะเป็นกษัตริย์ แต่พระเจ้าทรงเห็นสมควรที่จะเจิมตั้งเขา ประตูบางบานที่เปิดอยู่ก็มีขนาดใหญ่มาก หากคุณรู้ล่วงหน้า คุณก็จะไม่ยอมให้ความสงสัยและความไม่มั่นคงส่วนตัวของคุณเนี่ยมาทำลายประตูที่เปิดอยู่ของคุณ ประการที่ 6 นะคะ พระเจ้าตรัสในความฝัน ตลอดพระคัมภีร์เราเห็นว่าพระเจ้าตรัสในความฝัน ในช่วงเวลาเหล่านี้ เราไม่สามารถที่จะคัดค้านหรือว่ายืนหยัดในทางที่พระเจ้าสามารถปรับแต่งจิตใจของเราได้ พระเจ้าประทานความฝันให้กับฉัน ให้ฉันเห็นลูกๆในอนาคต จนถึงงานรับใช้ในปัจจุบัน เพื่อยืนยันสิ่งที่พระองค์กำลังทำ แทนที่จะมองข้ามความฝันของคุณไป ให้จดบันทึกความฝัน แล้วเขียนสิ่งที่คุณจำได้ในตอนเช้าในแต่ละวัน พระเจ้าอาจกำลังตรัสถึงโอกาสต่อๆไปของคุณ คุณอาจจะฟุ้งซ่านเกินกว่าที่จะรับรู้ เช่นเดียวกับที่พระเจ้าให้อาดัมหลับก่อนที่พระองค์จะทรงสร้างของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้เขา พระเจ้าอาจจะใช้เวลาที่คุณพักผ่อนเพื่อสร้างแผนการใหม่ในตัวคุณ ในพระธรรมโยบบทที่ 33 ข้อ 14-15 นะคะ กล่าวว่าพระเจ้าตรัสวิธีหนึ่ง สองวิธี แต่มนุษย์ไม่รับรู้ ในความฝันในนิมิตกลางคืน เมื่อคนหลับสนิท เมื่อเขาเคลิบเคลิ้มอยู่บนที่นอนของเขานะคะ เป็นโอกาสที่พระเจ้าจะตรัสกับเราได้ ประการที่7นะคะ สิ่งนั้นเป็นพรแก่ผู้อื่น หากประตูที่เปิดอยู่ของคุณเป็นพรแก่หลายๆคนรอบๆตัวคุณ นั่นอาจจะมาจากพระเจ้า บางครั้งอาจจะเป็นเวลาที่ยุ่งยาก ฉันได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกๆความคิดที่ดีจะเป็นความคิดของพระเจ้า ไม่ว่าหลายๆคนจะได้รับประโยชน์จากความคิดนั้นก็ตาม อย่างไรก็ตามโอกาสที่พระเจ้าประทานให้ก็อาจจะส่งผลกระทบเชิงบวกสำหรับคนอื่นๆ เราเองก็ถูกเรียกให้เป็นพรแก่ผู้อื่น เมื่อเราทำเช่นนั้น สิ่งนี้ก็จะนำสง่าราศีมาสู่พระเจ้าที่เราเป็นตัวแทนอยู่ จงใช้เวลาสักครู่เพื่อที่จะประเมินว่าการเดินผ่านประตูนี้จะส่งผลดีหรือผลเสียต่อผู้อื่นอย่างไร คนใจกว้างย่อมเจริญรุ่งเรือง คนที่ให้น้ำคนอื่นย่อมได้น้ำตอบแทนนะคะ เป็นข้อความที่มาจากพระธรรมสุภาษิตบทที่ 11 ข้อ 25 ประการที่ 8 สิ่งนั้นนำสันติสุขมา เมื่อพระเจ้าทรงนำโอกาสใหม่มา ไม่ควรจะเต็มไปด้วยความสับสน แม้ว่าคุณอาจจะเผชิญการต่อต้านจากศัตรูที่นี่ที่นั่น แต่ว่าคุณก็ยังมีสันติสุขได้ คำพูดที่ฉันชอบมากที่สุดคำหนึ่งก็คือ ขอให้สันติสุขของพระเจ้าทรงนำทางคุณ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือเมื่อคุณเคลื่อนไปในทิศทางที่พระเจ้าทรงเรียกคุณให้เข้าไป คุณจะพบว่าคุณสามารถเผชิญหน้ากับการต่อต้านได้อย่างมั่นใจ โดยรู้ว่าพระเจ้าทรงดูแลวิถีของคุณ พระธรรมเยเรมีย์บทที่ 9 ข้อ 11 กล่าวว่า เรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้า เพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า ประการที่ 9 นะคะ ได้รับการยืนยันผ่านการอธิษฐาน แม้ว่าจะมีหลายวิธีที่จะรู้ว่าพระเจ้ากำลังตรัสหรือไม่ แต่การได้ยินเสียงของพระองค์จะลบล้างสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด จะมีประตูบางๆที่พระเจ้าจะให้คุณเดินผ่าน ซึ่งขัดต่อภูมิปัญญาหรือแบบแผนดั้งเดิม ฉันขอท้าให้คุณไม่หนีจากโอกาสนี้ แต่แสวงหาพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน ยิ่งเราเชื่อมต่อกับพระเจ้าในการอธิษฐานมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ได้ง่าย แล้วก็แม่นยำขึ้น ท้ายที่สุดแล้วเสียงของพระองค์จะส่องให้เห็นเส้นทางที่คุณจะต้องเดินไป โอกาสอื่นๆทั้งหมดไม่ว่าในตอนแรกจะดูดีเพียงใดก็อาจจะเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้คุณไขว้เขวไปเท่านั้น ฉันได้อธิษฐานว่าขอให้คุณดำเนินต่อไปอย่างกล้าหาญ โดยรู้ว่าถ้าพระเจ้ากำลังตรัสอยู่ มันจะเยี่ยมมาก ขอให้คุณอย่ายอมให้ความไม่มั่นคง หรือว่าคนที่ไม่หวังดี หรือว่าความสงสัยหลอกลวงทำให้คุณไม่ได้ในสิ่งที่พระเจ้าพยายามจะอวยพรคุณ จงรับโอกาสใหม่นี้ด้วยความเชื่อและความถ่อมใจในนามของพระเยซู ในพระธรรมสุภาษิตนะคะ อยากจะหนุนใจพี่น้องด้วยพระธรรม 2-3 ข้อด้วยกันนะคะ สุภาษิตบทที่ 3 ข้อ 5 ถึงข้อ 6 บอกว่า จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า แล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น อีก2ข้อนะคะ จากพระธรรมสดุดีบทที่ 32 ข้อ 8 ถึงข้อ 9 เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้า และเฝ้าดูเจ้าอยู่ อย่าเป็นเหมือนม้าหรือล่อที่ปราศจากความเข้าใจ ซึ่งต้องติดสายผ่าปากและบังเหียน มิฉะนั้นมันจะไม่มาใกล้เจ้า ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระธรรม2ตอนนี้นะคะ วันนี้จะมีคำถามสำหรับพระคำให้ชีวิตวันเสาร์ที่ 8 พฤษภาคม 2021 นะคะ หัวข้อสัญญาณ 9 อย่างที่บอกว่าพระเจ้ากำลังเปิดประตูนะคะ คำถามข้อแรกนะคะ มีเรื่องอะไรที่คุณกำลังแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้าอยู่ในตอนนี้ หรือเมื่อเร็วๆนี้ และคุณได้ตัดสินใจ ได้หรือยังนะคะ ตัดสินใจอย่างไร จากบทความนี้ข้อ2นะคะ คำถามข้อที่2จากบทความนี้ช่วยให้คุณมั่นใจได้อย่างไรบ้างว่าการตัดสินใจนั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า นะคะ ให้พี่น้องได้มีโอกาสใคร่ครวญนะคะ แล้วก็คิดถึงนะคะ น้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรานะคะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้าและสรรเสริญพระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงมีน้ำพระทัยที่ดีเลิศสำหรับเราเสมอ และขอบคุณพระองค์สำหรับคำสัญญานะที่พระองค์บอกว่าพระองค์ได้ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดนะสิ่งที่ดียอดเยี่ยมไว้สำหรับเรา ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเราที่เราจะไว้วางใจในการทรงนำแล้วก็แผนการของพระองค์ที่มีสำหรับชีวิตของเราเสมอ เราขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าเปิดโอกาสให้เราเองที่จะ มีเสรีภาพในการที่จะเลือกในการที่จะให้พระองค์เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของเราหรือไม่เราขอบคุณพระองค์สำหรับเสรีภาพที่พระเจ้าประทานให้กับเราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและนำพาช่วยเราที่เราจะใช้เสรีภาพนั้นได้อย่างถูกต้องแล้วก็ให้พระองค์ยอมให้พระองค์เข้ามา มีส่วนเกี่ยวข้องในชีวิตของเรายอมให้พระองค์เข้ามาทรงนำในชีวิตของเราเพื่อที่เราจะมั่นใจว่าทางที่พระองค์ทรงนำทางที่พระองค์ทรงช่วยเราในการเลือกในการตัดสินใจนั้นจะเป็นทางที่ถูกต้องทางที่ดียอดเยี่ยม ไม่ว่าอะไรที่กำลังอยู่ใน เรื่องอะไรที่เรากำลังตัดสินใจขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาและนำพาเราที่เราจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรเราทั้งหลายทุกคนด้วยที่เราจะไม่พลาดจากน้ำพระทัยของพระองค์ไม่พลาดจากสิ่งที่ดียอดเยี่ยมที่พระเจ้าจะจัดเตรียมไว้สำหรับเราเราขอบคุณพระองค์เราสรรเสริญพระองค์เราร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ